เหมือนจะมีวิชาสถานะเข้าใจ Wow, you look so gorgeous. Oh my god, madam. Oh my god, madam. Oh wow.
โอ้
Wow, wow, wow.
มา เอาอันนี้
แป๊บนึง ปาดว่ะงั้นมาสิเจ
อูด ให้หลังก่อน
ยังเกาะ
ให้ได้ก่อน
อ๋อให้ไรดังอ๋อยังมีดังโอ้ยอีหล่า
แมน แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเคโอเคแม่สิเฮ็ดให้เด้อลูก
เพราะว่าเพื่อนจะถ่ายอยู่
โอเคโอเคใจเย็นเด้อจ้า เอาดังสูงบ่
เอาบอเอานิดนึง
เออเอาดังสูงบ่
นิดนึง
เอาสูงบ่
ยืน
บ่เอาดังสูงบ่
บอ
เอาประมาณใด
เอา
เอาประมาณใดดัง
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
จาม
ไอ ไอก็มาดิ
โอ้โห ปึ้งเลย
เออ ปึ้งเลยเนาะ งัดให้คนมันดูไปเลยว่าเราก็มีดั้งเหมือนกันครับ แป๊บนึงนะจ๊ะ ปื้ดดังนะสัว คือโด่งแท้แม่ สะอ่อนดังร่อนแท้
ระบอด
ครับเดี๋ยวครับ หาไม่ หมูกเป็นหมูกแต่ลูก
โอ้ย
อะไรนี่
บุ๊ด
เออ
ไง
โอ้ย
แตก
สวัสดีทุกคนก่อนขอประวานเร็วๆหลินเร็วๆเรายังไม่ได้ประวานพูดก่อน
แต่มึง เอาดูดู
ขอประวานก่อน
ขอเนี่ย
ขอยัง
ปะว่านั่นน่ะ
เออ
จึ้งจึ้งสระอึ้ง
What?
cushion ยูรีวิงตบจริงเนียนจริง
กระแทกเกินไปหรอ ต่อไปก็ อย่าลืมบอกฉันเขียนคิวหน่อยเด้อ
เขียนคิว
อย่าฟ้าว
ยังอยู่ ฟาวยัง
เธอไหนอย่าฟ้าว
เรือยัง เรือปากยัง
เขียนคิว มันคือห้อนเถอะปะ
ขนาดไม่เขียนคิวไม่สวยนะฮัลโหลครับผมไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์มาเปิดประตูแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ ได้ครับได้ครับผมกำลังจะเสร็จแล้วครับผม ครับครับครับ
สาวเกาหลี โอริชิกะ วานาเบะ
อิเรโกะ
ไมลินพูดขมวดสิ ขมวด
ไม่เป็น
พูด ขมวด
ถ้ารีบกลับ
ขมวดก่อน
ตำรวจปึ้ง
เดี๋ยวพูด
วันนี
ข้มวด
เอาไม้ก่อน
ก็พูดขมวด
ขมวดปึ้งปึ้ง
ปึ้ง เออ สวยไหมจ้าแม่แม่ สวยบอค่ะ งามบออีหล่างามบอ หน้าปากเนี่ยเออ เอา
เดี๋ยวแล้ว
ที่ไปนั่นแหละ
ตีให้ตบตบให้ตี
แบบ เออให้ดีๆ ไป
ออกแล้ว
มีแต่หูสาวาทางไหนทางมาตามหาออกไป เย่
หืม
อันนี้ เอาตาก่อน
อย่างนี้ กีเตอร์วะ
เปิดหัวตา แบบสาวโคเรีย ดอง
ไปโคเรียดองนะ
เคเจ ไม่ต้องใส่พอพอพอ
เฮ้ย
ไป เออเอาก็มาปิดไฟฉันมัน
โอ้ย
โอ้ยหอน แล้ว เอาเยเวนไปละจี ท่าเนี้ยอยากอาบน้ำเถอะวะ ทั้งเหนียวทั้งฮ้อน แม่แม่ขาส่งขวัญให้หน่อยนะคะหนูจะไปแล้วเร็วๆเร็วๆหนูจะไปแล้ว เร็วๆเร็วๆเร็วๆ ขอบคุณค่ะแม่ก้อย ว้าว นี่นะคะที่พักของเราจึง มาแม่ ดู ดู คือแบบเลิศเขาจองให้ อุ้ย เอา อีหลินย่างไปแล้ว เดี๋ยวไปเบิ้งให้ค่ะใจเย็นหนูเห็นอยู่หนูเห็นอยู่ โอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปบอกให้โอเคดูแล้ว มีก็มีห้อยบริการบริยัง อึ้งเลย
เอาไหม
เขาว่าอีหลินใส่ชุดกลับด้านหรือเปล่า
หนูใส่ชุดปิดทางเหรอ
ใช่แหละ
ฮะ
แมน
ไม่ใช่
แมน
อุ้ยพี่หลาย ให้ถ่ายฟิลได้ไหมเอ้ยคนใส่แว่นจะถ่ายฟิลแบบว่า เขาจะนั่งข้างฉันแล้วให้นางหึงฉันหนูเป็นคนชงแบบแย่งเลยตบเลยแบบเพลิงพระนางสิแบบเข้าใจปะ
แบบโทษนะครับเกาะแขนอย่างเงี้ย แบบเหมือนเพลิงพระนาง
ให้น้องเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมครับ
อ๋ออันนี้ไม่ดีใช่ไหม
ไม่หนู
ไม่ชุดกลับด้านเนี่ย
รอ
เออ
ลินมานี่สิ
character หรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่รู้กัน
แล้วถ้าสมมติพี่ถือนี่ก็ชงเออเอาเลยเอาเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
เหมือน
คนที่กลับด้านยังไงอ่ะ ไม่ได้ถือกับตัว
ใจปลอม
บ่ถือมึงกระเป๋าอยู่ฝั่งนี้
อีหลี
ไป
เราอยู่มาแล้วค่ะแม่
มาเร็วๆ มานี้
วันนี้
แม่บอกแล้วนะจ้าโอเคบอ ส่งของขวัญมาเร็วๆเร็วๆจะส่งมาไหม นั่นจะหนูจะปิดไลฟ์แล้วตอนนี้ <laughs> อีลินมาไป เอาสิมันบอกมันเปลี่ยนเสื้อแหมมันไปใส่แล้ว ขั้นหิน รู้แล้ว
มาถึงแล้ว
บอสถือก
เอาก็ถึงแล้วนี่นะ
ไหน
นี่
ไหน
นี่ ถึงแล้ว
อันนี้เปลี่ยนยัง
นี่
อันนี้เปลี่ยนยัง
เขาเปลี่ยนแล้วนี่
เอออันนี้ถึกแล้วรอบนี้ถึกแล้วตะกี้นะว่าถึก
เออ
ชุดเขาพักมาบอกว่าชุดน้องกลับได้หรือเปล่า
หรือว่ายังกลับอยู่วะ เอาถึกว่าเอา
มันจะถือดู นี่
เปลี่ยนฝั่งยัง
ถูกแล้ว นี่ อยู่นี่แล้วก็กระเป๋าอยู่นี่ข้างหน้า
เออกระดุมมันก็ต้องอยู่ ถูกแล้ว
มันไม่ถูก กระเป๋ามันอยู่ทางนี้แหม
กระดุมเสื้อมันก็ต้องอยู่ข้างหน้าสิมันจะให้มาอยู่ข้างหลังมันก็รัดคอน้องสินี่ไงป้ายก็อยู่ข้างหลัง ถูกจะบ้าเหรอถูกแล้ว
เออถูกแล้ว
ไป
มาไม่โปโกะแหม
ไปถ่ายเดินจอดรถ นั่งตรงไหนเนี่ย
โอ้ ย
นั่งแค่มัดเสื้อผิดซื่อๆแค่นี้ราคาไปได้
เอาอะไรก่อนนะ เดี๋ยวของเราให้อีก
โอเค
จังหวะนึงก็ได้นั่งชิวๆนะ
แต่คุณออน คุณออนกับบริการคุณออนสมฤทัย